มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดครม.ล่าสุด เพื่อไทยถอยให้ภูมิใจไทย อนุทินควบมทหนึ่ง โควต้ารัฐมนตรีเพื่อไทยคือเพิ่มบางตำแหน่งนะคะ ปานปรีนั่งรองนายก ดึงกฤษดา อดีตปลัดคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เสริมศักดิ์กลับถิ่นช่วยมทยี่สิบห้าสิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากพรรคเพื่อไทย สำหรับโควต้ารัฐมนตรีมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะแล้วเสร็จในสัปดาห์หน้านะคะ โดยในสัดส่วนพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน และก็หัวหน้าพรรคได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สสบัญชีรายชื่อ ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสบัญชีรายชื่อ และเลขาธิการพรรค ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นายสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อ ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จากเดิมที่มีกระแสข่าวว่าได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วในเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย ขณะที่โควต้าของนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลแกนนำพรรคเพื่อไทยที่มีผลงานโดดเด่นกว่าสสนครราชสีมาได้ตามเป้าหมาย มีอีกสองสสจากพรรคเพื่อไทยรวมพลังผลักดันนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลสสบัญชีรายชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาส่วนนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่นะคะได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและนางพวงเพชรชุนละเอียดประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพมหานครและรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะที่เก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นของนายชูศักดิ์สิรินิลรองหัวหน้าพรรคที่จะเข้ามาดูเรื่องกฎหมายนายสมศักดิ์เทพสุทินได้เพียงตำแหน่งเดียวและนายปานปรี พหิทธานุสรณ์ก็จะมาเป็นมือเป็นไม้ให้กับนายรัฐมนตรีนะคะช่วยงานด้านเศรษฐกิจรวมถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคค่ะ ทั้งนี้สำหรับนายภูมิธรรมเดิมมีข่าวว่าจะไปควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยล่าสุดนะคะพรรคเพื่อไทยยอมถอยโควต้าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยให้กับนายอนุทินชาญวีรกูลและพรรคภูมิใจไทยแล้วโดยนายภูมิธรรมจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แทนค่ะ ขณะที่โควต้ากระทรวงพาณิชย์เดิมมีข่าวว่านายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้รับนั้นล่าสุดไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แทนแล้วค่ะ ส่วนในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงนั้นเริ่มมีความชัดเจนแล้วในบางกระทรวงอาทิเช่นนายสุรพงษ์ปิยโชติ อดีตนายกอบจ.
กาญจนบุรี ได้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นโควต้าของจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้สสถึง ห้า คนนะคะ นางมนพรเจริญศรีสสนครพนม ได้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม หลังจากชวดเก้าอี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎร นายกฤษดา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เพราะว่าจะเกษียณอายุราชการในปีนี้และมีความคุ้นเคยในงานภายในกระทรวงเป็นอย่างดีค่ะ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์แกนนำพรรคจะได้กลับมารับตำแหน่งเดิมคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นอกจากนี้นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะคะ ประธานคณะทำงานด้านนโยบายพรรคเพื่อไทยจะได้เก้าอี้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ โผครม.ล่าสุด เพื่อไทยถอยให้ภูมิใจไทย อนุทินควบมทหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ